เบิ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชาวไทยทั่วโลกค่ะ วันนี้มากินแกงผักหวานกับยายต้อยเด้อ เดือดปุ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 ดอยู่พุนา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  แซ่บค่ะแซ่บ หม้อนี่ร้อยห้าสิบบาท ไปซื้อเพิ่นบ่ได้เด้อค่ะเนี่ยค่ะ ซื้อปลามาร้อยหนึ่งปลาตัวนี้ ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมหน่อยบ่ เอาอย่าเดือดหลายบัดนี้ เป็นตาแซ่บ ตำแจ่วส้มๆบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้มากินนำกันพี่น้อง โอ้ยซิมแล้วแซ่บหลาย เดี๋ยวกินนำกันนะพี่น้องเนาะขอตัดไป ตำแจ่วส้มๆมาลอยองลงจำเปะก่อน มาได้บัดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วก็มากินบัดนี้ แจ่วส้มค่ะพี่น้องเบิ่งดู แซ่บๆตำส้มๆ ตำแจ่วส้มแซ่บหลายบัดนี้ มามามากินนำกันบัดนี้ แซ่บเป็นตาหน่าย เฮ็ดแล้วแล้วก็มากินบัดนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนแต่ว่าแกงนี่ฮ้อนคักไอ้ แกงผักหวาน แซ่บคัก แกงผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว แจ่วส้ม จ้ะ พี่น้องก็บ่เห็นเนาะ แกงผักหวาน แซ่บเป็นตาหน่ายแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย อืม ฮ้อน เดี๋ยว พี่น้องบ่เห็นถ้วยแกงผักหวาน แล้วมันยังบูดอกโต๊ะอีกอะไร ยังบ่ได้กินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวน้ำกินเนาะ ผู้ใดกินน้ำเจ้าว่าไป ไปมีกลางเนาะ ทอดไข่แล้วเนาะเขาบ่มีกลาง เขาซื้อมาเมื่อเช้า กะสีเวฟย่านมันห่อน แดดมันห่อน เจ้ากับเผ็ดตื้มกันได้บ่ตื้มเขา ตรงไหนก็หาตัวสีอ่อน สีอ่อนจะมากันแย่ง อาหารบ้าน อาหารบ้านๆแกงโอ้ เป็นมาป่าเนี่ยอ่อนกับว่าอ่อนนะเพิ่นเนาะ บ่ฮู้จักดอกป่ายังเป็นป่ายัง สิว่าป่าเสียม ป่าเนี่ยอ่อน บ่แซ่บผักหวานยาม แซ่บอยู่แต่ว่ามัน มันบ่ได้กินอรรถรสหอมๆของของผักหวานใช่ไหม มันคือหนามันบอกคือจังได ปกติแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง มันสิได้กินผักหวานใช่ไหม ไม่เตะดังเลยเด้ยำนี่ก็แซ่บ อันนี้บ่ปานใด นั่งไปนั่งมาอยู่ไปอยู่มาก็สิฮอดปีใหม่แล้วนะพี่น้อง สิมาไปอีกปีนึงเหรอ เอาไปอีกปีนึงเหรอ โอ้ยบ่น่าเชื่อเนาะ นั่งผู้เดียวเอ้าผู้เดียวผู้เดียวสิปีใหม่เหรออีกอาทิตย์เดียว เออ มันมาเร็วมันมาหลวดมันมาเร็วแต่บ่ เงิดเงิด วันนี้กับวันที่ สิบเก้าแล้ว อีกสิบมื้อปีใหม่ยังหน่อยก็สิปิดเทอมแล้วบัดนี้ร้านวันคริสต์มาสนี่ปิดวันที่ยี่สิบสี่แบบ ยันวันที่ยี่สิบสี่ก็เปิดอีกวันที่สามบัดนี้ โอ้ย บึดเดียวบึดเดียวปีบึดเดียวบึดเดียวปี บึดเดียวบึดเดียวเท่านะพี่น้อง เท่าย่านย่านเท่าย่านยังวะดิย่านผมงอกขึ้นหลายกว่าเก่านะขี้ข้านยอม หามันเลย ปีใหม่ก็จักสิไปเที่ยวไสจักสิกินอิหยังอิหยังก็กินหมดแล้ว ปีใหม่ปีนี้จะไปหาเล่นบ่ อันนั้นไปไสก็มีแต่โควิดพะนะบัดนี้ นั่นมันโลกหามันหยังเนาะ อืม ปวดโพ ซาซนกันลำบากปีใหม่ ปีหน้าก็จะเป็นจังได๋ล่ะบัดนี้เอาเบิ่ง เออ ยังอยู่อีกถุงนึง ว่ามันจะของซื้อมาถุงเดียวมันเอามีสองถุงลืมขึ้นพ่อไปซื้อสองหม่อง อีกถุงนึงนี่ว่าสิ ไปทางหนึ่งใส่ป่าบ่ มีผักงูเหี่ยวบักบักกะดิ่ง บักกะดิ่งแล้วก็มาแค่ซื้อมาถุงนึงแค่ก็ได้ อืมมีแห้งพอ ขี่รถไปบางนึงนี่เขาไปเอา ส่งหลานไปเรียนพิเศษ รถติดมานึงถึงถือว่าเขาเห็นหยังเขามาเอาหีบไปเลือกตั้งนะ อืมแซ่บ เอา คลิปนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเอาไปซ้ำอีกก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต้อยนี่ด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบาย